สบายดีสู่ผู้ทุกคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวและ FC ที่น่าฮักทุกๆคนเนาะพบกันเช่นเก่าเช่นเคยมุมเดิม มื้อนี้ก็จะมาทำ reaction เนาะคลิป สกายวอล์คเชียงคานเนาะที่คนขอมาอยากให้เฮ็ดเนาะบ่าวลาวก็ได้ ไปขออนุญาตเจ้าของคลิปเนาะเพิ่นก็ ให้นำมา react ไหลเนาะอันนี้บ่าวลาวก็เลยนำมาเนาะสำหรับสกายวอล์คเชียงคานนี่เนาะถือว่าเป็นสถานที่แห่งใหม่ของประเทศไทยแล้วก็ของจังหวัดเลยนั่นเองเนาะ ที่ถือว่าโด่งดังนะตอนนี้เนาะเพราะว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่นั่นเองเนาะแต่ก่อนก็จะมีอยู่ หนองคายเนาะหนองคายหรือนครพนมนะหนองคายเนาะเดี๋ยวนี้ก็จะมีอยู่เชียงคานหรือว่าจังหวัดเลยนั่นเองถือว่าเป็น จังหวัดท่องเที่ยวเนาะที่ยอดนิยมนั่นเอง ถนนเชียงคานเนาะพี่น้องเนาะที่หลายคนฮู้จักนั่นเอง ถนนใส่บาตรข้าวเหนียวเนาะมีสถานที่ท่องเที่ยววัฒนธรรมสวยงามเนาะเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเนาะ นี่เรียกว่าเราจะมาเฮ็ดให้ reaction ให้เบิ่งเนาะสำหรับคลิปทุกคลิปที่นำมาเฮ็ด react เนี่ยก็คือ จะได้รับการอนุญาตจากเจ้าของช่องแล้วเนาะบ่แม่นว่าไปเอา มาเฮ็ดโดยพลการบ่แม่นแบบนั้นเด้อพี่น้องก็คือขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหลายคนจะบ่เข้าใจเนาะ ว่าไปเอาคลิปเขามาเฮ็ดเนี่ยนะครับอนุญาตจากเขาหรือบ่อันนี้บ่แม่น อันนี้ก็คือ ได้รับอนุญาตจากเจ้าของคลิปแล้วเนาะเฮามาเบิ่งมาชมกันเลย เดี๋ยวจัดมุมก่อน <laughs> ว้าว ถือว่าสวยงามเนาะพี่น้องเนาะจะเห็น ทางฝั่งลาว มองไปฝั่งนั้นจะเห็นฝั่งลาวเนาะเพราะว่ามันเป็นสองฝั่งแม่น้ำโขงนั่นเองแม่น้ำโขงแม่น้ำของเนาะภาษาลาวเอิ้น สวยงามมากๆเนาะ เห็นแล้วเสียวเนาะพี่น้อง เจ้าของช่องก็คือแม่โขงออนทัวร์เนาะสำหรับ คนใด อยากจะไปเบิ่งคลิปของเพิ่นก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เนาะแม่โขงออนทัวร์เนาะไปสามารถไปเบิ่งคลิปกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เพิ่นได้เนาะ
สกายวอล์คเชียงคานจังหวัดเลยครับทางเข้าไปเลี้ยวซ้าย2 กิโลครับ บรรยากาศครับทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ครับมาเที่ยวหลายขนาด
ก็ถือว่ามันก็จะอยู่ใกล้เมืองแน่เนาะ ที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เนาะ
มันจะได้เข้าไปอยู่บ่นี่ <laughs> คนมาเที่ยวหลายขนาดไหม
น่าจะเป็นวันพักเนาะที่คนมาเที่ยวหลายเนี่ย
พระใหญ่ภูคกงิ้วสกายวอล์กจังหวัดเลยครับ เป็นบ่อนเที่ยวแห่งใหม่ครับ ที่แม่น้ำโขงมาเนี่ย เพิ่นว่ามีความสูงประมาณเกือบ
ธรรมชาติงามเนาะพี่น้อง ก่อนที่ทางที่เพิ่นจะไปนี่ธรรมชาติงามหลาย
พาไปเที่ยวสกายวอล์คแห่ง
แต่ว่าถนนจะแคบเนาะ สองเลนเนาะ
เลยครับ บรรยากาศทาง
มันเป็นถนนต่างจังหวัด ถนนใน
คนมาเที่ยวหลายขนาดพี่น้องเอ้ย
อันนี้จะในที่ชุมชนก็จะประมาณนี้เนาะ เพราะว่าอาจจะเป็นรถยังบ่ค่อยหลายเนาะ ยังบ่แออัดปานใด
จากตัวเชียงคานประมาณ 20 กิโลเมตร
แต่เชื่อว่ามีที่ท่องเที่ยวเนี่ย เชื่อว่าการพัฒนาและการปรับปรุงนี่ต้องดีขึ้นเนาะ มีรีสอร์ท มีหยังเกิดขึ้นมากมายเลย ดังที่เห็น
บรรยากาศคนมาเที่ยวครับหลายขนาด
รถเยอะมากๆ เลย ว้าว <laughs> รถ ค่อยไปค่อยมาเนาะ เพื่อบ่ให้เกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าทางมันแคบเนาะ
จากอันนี้บ้านอะไรนะนี่ บ้านท่าดีมีบ่ บ้านท่าดีมีนี่เนาะ บ้านท่าดีมีครับ วัดพระใหญ่อยู่ริมโขงเลยครับพี่น้อง วันนี้ครับมากับบ่าวศักดิ์ พ่อหนุ่มรูปหล่อไทยเมืองเลยครับ เพิ่นเป็นไกด์นำเที่ยว เพิ่นเลยพามาทัวร์ที่สกายวอล์คแห่งใหม่ของชาวจังหวัดเลยนะครับ อยู่เชียงคาน บ่าวศักดิ์ ไอ้ร้านลาบก้อยร้านไหนแซ่บอยู่เชียงคาน เอ๊ะ มีบ่ หายาก หายากเนาะ
เชียงคานนี่เขานิยมกินเมนูอะไร
ตามมันไปเลยเนาะพี่น้อง
อ๋อ ข้าวปุ้นน้ำแจ่วเนาะ
โอ้โห รถ <laughs> ติดเยอะมากๆ
ทางเข้าไปสกายวอล์ค
รถติดยาวเหยียดเลย ต้องค่อยไปค่อยมาเนาะ เนี่ยเห็นเพิ่นค่อยไปค่อยมา เพราะว่าทางมันแคบหลาย
ไหล่ทางเนี่ยบ่มีครับ อันนี้เป็นทางหลวง ทางเข้าหมู่บ้านคนครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ แม่ผมออนทัวร์ครับ
ป๊าด
ที่สกายวอล์ค อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยครับ
นึกว่าคนไปวัดไอ้ไข่พี่น้อง <laughs> เยอะสุดๆ
ผู้คนครับ ต่อคิวขึ้นรถโดยสารไปเที่ยวสกายวอล์คครับ ค่ารถนี่ครับ คนละ 20 บาทครับ เป็นคิวเป็นคิวอยู่ครับ
คนละ 20 บาท หรือว่า 20 บาทนั่นเองเนาะ เดี๋ยวคนจะบ่ฮู้ว่า 20 บาทแม่นหยัง
เอาไปเบิ่งบรรยากาศทางเทิงสกายวอล์คกันครับพี่น้อง ว่ามันสิงาม มันสิเสียวส่ำใดนะครับ เอา อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เหรอ
อ๋อ เขาจะมีรถบริการพี่น้อง
โอ้ พี่น้องครับ นี่ทีมงานเสื้อแดงครับ ผู้บ่าวเสื้อแดงครับ
<laughs> ทีมงานเสื้อแดงบ่แม่นไปประท้วงนะ ไปเที่ยวสกายวอล์ค
นี่ครับ ได้เวลาขึ้นรถไปเที่ยวสกายวอล์คแล้วครับ
เขาจะมีรถบริการไปเที่ยวเนาะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้ชาวบ้านหรือว่าชุมชนเนาะ
ตัวมันหกมั้ง รถโดยสารรับส่งให้ผู้คน
มองไปมองมาเหมือนคล้ายๆ เขาคิชฌกูฏเนาะ จันทบุรีเคยไปเที่ยวครั้งหนึ่ง โอ้ เสียวมากๆ นั่งรถ
งานบุญครับ คนมาเที่ยวนะ และครั้งแรกเนี่ยได้
นั่งรถอิหยังเขาเอิ้นพี่น้อง แต่ชื่นชมก็คือถนนนี่เอง ถึงจะบ่มีบ้านคน แต่ถนนก็ยังปูยางปูคอนกรีตเนาะ ถือว่า สอบเนาะสอบถนนเมืองไทย เมืองถึงมันสิแคบแต่ก็ยังปูคอนกรีตการไปการมาก็คือเข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวทุกอย่างอย่างที่คลิปก่อนๆที่ว่าเราเว้าเนาะ ก็คือมันสามารถเข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวมีรถรับส่ง ไปมาสะดวกสบายเนาะนี่ดังที่เห็นนี่แหละ ถึงจะอยู่ ชนบทหรือว่าอยู่เขตนอก แต่เราก็ ถนนก็สามารถเข้าได้
ตอนนี้ครับผมก็มาฮอดแล้วครับ ข้างบนของสกายวอล์คครับเป็นบ่อนเที่ยวภูใหญ่
ตามมันไปเลยเนาะพี่น้อง
ชาวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ
ชาวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
ข้างหน้าครับเป็นทางเข้าครับ น้องนี่
ป๊าดคน
ทางเข้าสกายวอล์คครับ
หลายคัก
บรรยากาศครับคนต่อคิวมาเที่ยวสกายวอล์กนะครับปรากฏว่า
คลิปนี้ก็สิยาวแหน่เนาะพี่น้อง
มีความสูงนี่ตึก30ชั้นคุณเล่าให้ฟังกันนะครับ เป็นสกายวอล์กเฮ็ดด้วยกระจกใสครับเอาครับไปลองเบิ่งครับมันเสียวส่ำใดครับ
สกายวอล์กกระจกใส นี่คือเป็นการล่อคิวขึ้นเนาะเขาจะให้ขึ้นแบบมีกำหนดเนาะ
ต่อคิวครับต่อคิว เพื่อที่จะไป
กำหนดเท่านั้นคนเท่านี้คนเนาะ
สกายวอล์กกันนะครับนี่ลายข้างหน้าเนี่ยครับ
ต้อง เฮ็ดเป็นคิวมีบัตรคิวเนาะ
แล้วคนลายขนาด
โอ้โหบรรยากาศดีมากๆพี่น้อง สำหรับใครอยู่ไกลก็สามารถไปเที่ยวได้เนาะ
หมายเลข4สีเหลืองนะครับ
วันหยังวู้คนคือหลายแท้
นี่สกายวอล์คครับ
ดูบัตรคิวด้วยนะครับได้หมายเลข4สีเหลือง
บรรยากาศครับคนหลายขนาดครับเพิ่นย่างอ้อมตามกระจกกันนะนี่
แสดงบัตรคิวด้วยครับ
น่าเที่ยวเนาะ
หมายเลข4สีเหลือง
มันบ่น่าย้านเนาะพี่น้องเพราะมีเหล็กหนาๆข้างล่าง ถือว่าอะไรมีความแน่นหนาและมาตรฐาน
ทำเบิ่งจุดนี้ครับงามสันใดนี่ โอ้ นี่ครับจุดนี้ครับนี่ สูงขนาดครับบอนนี้นะครับนี่สูงขนาดนี้นี่ เพิ่นเล่าสู่ฟังว่ามีความสูงเท่าตึก30ชั้นเพิ่นว่านะนี่ครับ
ตึก30ชั้นพี่น้อง
สกายวอล์กเป็นบ่อนเที่ยวแห่งใหม่ของชาวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับนี่
จะมีคิวไปเนาะ ที่จริงเมืองไทยก็เที่ยวก็
เวลาเรามาเที่ยวสกายวอล์คที่เชียงคานนะครับเพื่อจะให้บัตรคิวแล้วก็
งามทุกจังหวัดนั่นแหละ มีแต่บ่อนสวยๆงามๆเนาะน่าเที่ยว
ให้ซื้อรองเท้าครับ
เที่ยวเท่าใดก็บ่เบิดเพราะว่า
ให้บูชาตามศรัทธาครับย่างนะครับ
สถานที่ท่องเที่ยวหลาย
ป้องกัน กระจกเป็นฮอยครับการมาเที่ยว ครับ ใส่เกิบแบบนี้เลยครับใส่นี่ตัวอย่างครับตัวอย่าง ใส่เกิบย่างผ่านกระจกสกายวอล์กนะครับ อันนี้แมนองค์พระใหญ่ครับหันหน้าไปทางฝั่งสป.ลาวครับพี่น้อง
อ๋อจะมีองค์พระใหญ่นำอีกพี่น้องหันหน้าไปทาง
ฮอตคิวผมแล้วบาดนี้ครับคิวที่6 สีชมพูที่บาดนี้
ประเทศลาวเนาะเพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามกับประเทศลาวจังหวัดเลย
ได้เวลาไปแตะขอบฟ้าแล้วครับ
จังหวัดเลยนี่อยู่ตรงข้ามกับ
ฟังเลย ซัก วางเลยซัก
แขวงอิหยังเนาะของประเทศลาว
นี่ครับบัตรคิวครับพอตรงนี้ครับไปเลยครับ
ไชยบุรี
ครับคิวผมมานี่อันนี้แม่นสะพานย่างเข้าไปในสกายวอล์คครับไอ้ด้านแรกเป็นสะพานเฮ็ดด้วยเหล็กครับนี่เป็นตะแกรงนะนี่
เอ้อบ่แม่น
ครับ นี่ครับอันนี้เป็นแม่น้ำสายน้อยครับเขาเรียกว่าแม่น้ำเหืองครับเป็นแม่น้ำกั้นระหว่างไทยและลาวครับ บรรยากาศครับแม่น้ำแคบๆนี่นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศคนหลายขนาดนี้ คนนะ ที่ลึกแล้วคนมาเที่ยวไหมหลายคักหลายเนี่ย
คนหลายคักพี่น้องหลายคักหลายแน่
อากาศครับผมมาแล้ว ครับในจุดนี้ที่เป็น สะพานตะแกรงเล็กครับเลี้ยวลงไปนี่ครับตาลายครับแต่ว่ายังบ่หวาดเสียวปานใดครับวันนี้ บรรยากาศ คนนะครับคนมาเที่ยวคนหลายครั้งหลายเนี่ยคนนะ
เป็นสถานที่แห่งใหม่เนาะก็จะคนก็จะ ให้ความสนใจแน่เนาะ ไผๆก็อยากมานั่นเองเพราะว่าเป็นสถานที่แห่งใหม่แปลกใหม่นั่นแหละ
นี่ครับผมสิบอกครับอันนี้คือปากน้ำเหืองครับทางซ้ายมือแม่น้ำเหืองครับทางขวามือแม่น้ำโขงครับหน้าเข้าฝั่งลาวครับอันนี้หน้าเข้านี่
น้ำเฟืองอ๋อ
อันนี้เป็นหมู่บ้านฝั่งไทยครับนี่ ครับ
มันติดกันเลยพี่น้องมันจะเป็นเกาะเนาะเกาะน้อยๆตรง
แผนที่ครับอันนี้แม่น เชียงคานเนาะ ไอ้จุดนี้น่าจะเป็นแขวงไชยบุรีส่วนฝั่งขวามือน่าจะเป็นแขวงเวียงจันทน์ครับ
อ๋อซั่นแม่นแหละพี่น้องแขวงไชยบุรี
ประมาณนี้ครับ
ตรงที่มันเป็นเกาะเข้ามานั่นคือของประเทศลาว
ด้านสองนะครับนี่ ย่างสะพานกระจกครับพี่น้องป้าโซ <laughs> ใสขนาดครับนี่ โอ้ยพี่น้องไอ้ขาสั่น <laughs>
ขาสั่นเลย เสียวมากๆพี่น้อง
ป้าโซพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องขาสั่นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้เป็นไงเสียวไหม
ไม่กล้ามอง
ไม่กล้ามองเหรอ ตอนนี้ครับผมย่างอยู่ถึงสะพานกระจกครับสกายวอล์กนี่
ยังบ่เคยเนาะน่าย้านคือกันแน่
ถือว่าสูงเท่าตึก30ชั้นครับเวลาย่างครับรู้สึกว่ามันโยกนะครับ เสียวๆไงบุครับนี่ พี่น้องครับนี่จุดถ่ายรูปเซลฟี่ครับ
โอ้วิวสวยมากๆเนาะ เวลาถ่ายรูปก็จะหัน หลังไปทางประเทศลาว
นี่ครับ ทางซ้ายมือแม แม่น้ำเหืองครับกั้นระหว่างไทยและลาวครับ ส่วนอันนี้ก็คือแม่น้ำโขงเข้าไปฝั่งสป.ลาวนะ ส่วนแม่น้ำโขงทางนี้ครับจะไปทางนครพนมทางบึงกาฬทางนี้นะนี่ นะครับบรรยากาศครับแม่โขงออนทัวร์ครับมาเก็บบรรยากาศที่สกายวอล์คภู
บรรยากาศดีหลายพี่น้อง
แห่งใหม่ของชาวจังหวัดเลยนะครับนี่พอผมมายืนอยู่บนสกายวอล์คนะครับรู้สึกว่าไอ้สกาย
กระจกใสมากๆเนาะ
สะเทือนนะครับ
ใสเหมือน ไม่มีอะไรกั้นเลย <laughs>
มันโยกอะไหม นี่ครับรู้สึกเลยว่ามันโยกครับพี่น้อง นี่
โอ้โห
ผมบ่กล้าย่างบนนี้นะครับผมย่างแต่บนของข่าวมันนี่
ย่านคือกันเนี่ยพี่น้อง เสียวๆคือกันเนาะ
เป็นไงพี่น้องครับเสียวอยู่บ่ครับ
แต่ก่อนเห็นแต่คลิปทางประเทศจีนเนาะ
รู้สึกว่ามัน
เดี๋ยวจะเห็นอยู่เมืองไทย
เป็นไผใจบ่ถึงงานเป็นไผย่านความสูงบ่ต้องมานะครับย่านหัวใจวาย สุดยอดครับความงามครับหน้าเข้าฝั่งสป.ลาวนี่
มันติดกันเลยเนาะพี่น้องเนี่ยมันเป็นเกาะเนี่ยทางสปป.ลาวเนี่ยมันเข้ามาเกือบจะติดแผ่นดินไทยเลยเนาะเป็นเกาะเข้ามา
ของชาวอำเภอเชียงคานครับ
มันบ่ได้ไกลกันเลยเนาะเหมือนประเทศเดียวกัน
ฝั่งสป.ลาวนะ เห็นครับขนาด
แล้วจะมีผาใหญ่เนาะ
ชมวิวจุดหนึ่งที่สวยงามครับ
โอ้โหคน
โอ้ยพี่น้องเสียวครับเสียวเนี่ยย่างไปมันก็โยกไปน้ำมานะครับ มันเลยเสียว
คนเยอะมากๆ
โอ้ย ย่ามันแตกแค่นอนนี่ ย่ามันแตก เสียวขนาด
<laughs>
นะครับบรรยากาศคนมาเที่ยวลึกแล้วปันครับ
วิวหลักล้านเนาะ
นี่ครับ
บาดใส กระจกใสมากๆพี่น้องใสสุดๆเลย
ปาถูกกระจก
แนมลงข้างล่างหัวใจพอจะวายตายบ่ตึก30ชั้นนะ อยากมีโอกาสไปจักครั้งเนาะแต่ว่ามันอยู่ไกลบ้านเด้พี่น้อง เพราะว่าบ้านบ่าวลาวอยู่จำปาสักแต่นี่มันอยู่แถว ภาคเหนือเนาะมันไกลกันบ่าวลาวอยู่ภาคใต้
ครับพี่น้องครับผมเก็บบรรยากาศรอบๆไอ้สกายวอล์คครับเบิ้งครับอันนี้แม่น้ำโขงไปทางอำเภอเชียงคานไปทางหนองคายบึงกาฬนครพนมกับฝั่งนี้นะนี่
ธรรมชาติงามหลายเนาะน้ำโขงกะหน้านี้เป็นหน้าฝนน้ำก็จะหลายเนาะ
น้องครับบรรยากาศ
บรรยากาศ
ได้
เขียวงามร่มรื่นดีเนาะ และจะเห็นบ้านคนนะอยู่ทางฝั่งลาวเนาะ
เมืองสารคามอันนี้
เมืองสารคาม และจะเห็นมีผาใหญ่เนาะผาใหญ่สร้างยังบ่แล้ว <laughs> โอ้เสียวแท้พี่น้องเสียว
พี่น้องครับ
เหมือนมันจะแตกลงไปเนาะ แต่ว่ากระจกมันหนาเนาะบ่มันรับน้ำหนักได้หลาย
พอแล้วครับย่าน
งามหลาย
คนกำลังไหลมาเที่ยวเรื่อยๆครับสกายวอล์คที่เชียงคานครับ สบายดีพี่น้องไทยเชียงคานครับวันนี้ครับมาออนทัวร์ที่สกายวอล์คภูพระใหญ่ครับพี่น้องนี่ คนมาเที่ยวแล้วข้างหลายเนี่ยครับ สุดยอดครับนี่โอ้ ลึกแล้ว พี่น้อง ข้างหน้า ครับบรรยากาศถึงสกายวอล์กนี่ครับเวลาเขาย่างหัวกระโจกนี่ครับถือว่าเสียวพอสมควรเพราะว่าเป็นเหตุให้มันโยกนะครับเพื่อความเสียวในการมาย่างนะครับ
เฮ็ดให้ความโยกเฮ็ดให้เสียว
เบาซักไอ้สกายวอล์กนี่เพิ่นเปิดจะโมงจะโมงนี่
7 โมงถึง 6 โมงเย็นครับ
โอ้คนที่มาเที่ยวนี่ค้างคืนหมดได้เนาะต้องไปค้างในเมืองเนาะ
ต้องไปค้างในตัวเชียงคาน
โอ้
7 โมงถึง 6 โมงเย็น
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
เชื่อว่าตอนแรกๆเนี่ยจะได้บรรยากาศสดๆเนาะอากาศบ่ร้อน
มีกระจกใส
เราจะเห็นวิวธรรมชาติได้อย่างสวยงามได้
ส่วนอย่างตะเกียงเล็กนี่บ่เสียคนได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับหนองบัวลำภูอุดรธานีสกลนครครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
คนเยอะมากพี่น้อง <laughs> จะเห็น ภูเขาเนาะภูเขาฝั่งลาวโอ้โห คนรอขึ้นเต็มเลย จบเลยพี่น้องสำหรับคลิป reaction ที่คนขอมาเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆและเชื่อว่าเราเชื่อว่า <coughs> ถ้า เปิดประเทศเป็นปกติเนาะ นักท่องเที่ยวจากประเทศลาวเนี่ยจะมาเที่ยวหลายที่สุดเพราะว่ามันอยู่ไกล ไกลกับประเทศลาวและอีกอย่างคนลาวก็นิยมเที่ยวประเทศไทยเนาะเพราะว่าประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายหลาย สวยๆงามๆเนาะหลายสิ่งหลายอย่างให้เราได้ เลือกเที่ยวหลากหลายให้เราได้เลือกเที่ยวยิ่ง จังหวัดเชียงคานเอ้ยจังหวัดเลยเนาะอำเภอเชียงคานนี่ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของคน ทั่วโลกเลยก็ว่าได้แล้วก็คนประเทศลาวเนาะที่มา เดินตลาดยามกลางคืนนั่นเองเนาะ มีของกินของให้ชมเนาะ ศิลปวัฒนธรรมหลากหลายนั่นเอง ถ้าเชื่อว่าถ้าเปิดประเทศเป็นปกตินี่ นักท่องเที่ยวจากลาวนี่จะหลายแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สบาย